สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับอยู่ผมช่องแทนชาวไร่นะครับ งานสวน งานรีวิวสินค้า แล้วก็ งาน DIY นะครับ วันนี้เราจะมาพูดประเด็นที่ว่า อ่าใช้อะไร ในการตัดไผ่ถึง ถึงถึงจะเหมาะสมนะครับ ก็ ไม่ได้บอกว่าอะไรดีที่สุดนะครับ แต่แต่แต่จะบอกว่า เป็นการใช้ อ่าเครื่องมือประเภทไหนในการตัดที่จะเหมาะกว่านะครับ หลังจากที่ผมได้ทำวิดีโอรีวิวนะครับ เจ้าเลื่อยชักนะครับตัวนี้นะครับ ในการตัดไผ่ไปแล้วนะครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ อ่าคอมเมนต์มาว่า อ่า ทำไม ไม่ใช้อ่า มีด ตัด ง่ายกว่า หรือว่าประหยัดกว่า แล้วก็ทำไมไม่ใช้อ่าเลื่อยแบบนี้นะครับ จะบอกว่า ตัวผมเองผม อ่า มี มีเครื่องมือหลายประเภทนะครับ แต่ว่าก็ จะใช้ อ่า จะใช้ จะเลือกใช้แต่ละงานนะครับ ก็เลือกใช้เครื่องมือแต่ละงานนะครับ หรือว่าไอ้แบบนี้ก็มีนะครับ ทีนี้ ผมจะมาพูดให้ฟังว่า ทำไมผมต้องซื้ออ่าเลื่อยชักไอ้ตัวนี้มานะครับ ในการตัดแต่งสวนไผ่ อ่านะครับ คืออย่างนี้ อ่าข้อดีของมันก็คือ ทุ่นแรงนะครับ ก็เราก็ไม่ได้ออกแรงเพียงแค่ ประคองหรือขยับ ไม่ให้มันอ่าโดนต้นไผ่หนีบไว้นะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ มันก็ ข้อดีก็คือ อีกอย่างก็คือว่าสามารถเข้าซอก นะครับ เข้าซอกเข้ามุมอย่างนี้ได้ได้เลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ก็คือมันสามารถเข้าซอกเข้ามุมได้นะครับ ทีนี้ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ดีครับ ก็ ตัดได้ดีเหมือนกัน แต่ว่า มันก็ เหมาะสำหรับอ่า ตัดด้านนอกนะครับ ตัดด้านนอก มันก็ไม่สามารถเข้าไปตัดลำแม่หรือลำที่มันแก่แล้วที่อยู่ด้านในได้นะครับ นะยกตัวอย่างกรณีนะครับ ทีนี้ แล้ว ไอ้แบบนี้ล่ะ ไอ้แบบนี้มันก็สามารถเข้าไปได้ครับ มันก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกัน แต่ มันก็ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ถ้าเราปลูกเยอะนะครับ ถ้าเราปลูกไผ่เยอะ มันก็ เหนื่อยนะครับ คือเราเรา จะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ นอกจากที่จะมานั่ง เลื่อยเลื่อยเลื่อยนะฮะทีละต้นนะครับ ก็นะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ล่ะ เลื่อยยนต์นะครับ ถามว่าดีไหมดีครับดี ถ้าเราตัดเนี่ย ตัดด้านนอกเนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราอยาก เราอยากลำลำด้านในออกล่ะ นะครับ มันก็ไม่สามารถอ่า มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ใช่ไหมครับ ก็เลย นี่นะครับ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนปลูกไผ่นะครับ มันก็นะครับสามารถเข้าไปในซอก ในมุมได้นะครับ ครับ ก็เสียก็คือนี่นะครับ มันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าก็ ก็คุ้มกับ เงินที่เสียไปนะครับสำหรับคนที่ปลูกไผ่นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือนะครับ ประหยัดนะครับ ก็ราคาไม่กี่บาทนะครับ ไม่กี่ร้อยอ่า ทีนี้แต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับ กินแรงนะครับ เหนื่อย สมมติว่าสักห้าสิบกอนะครับ เราแต่งไปนะครับ กอละ ตัดออกสักกอละสองถึงสามลำนะครับ ครบห้าสิบครบห้าสิบกอเนี่ย แขนท่านอาจจะไม่มีแรงเลยก็ได้นะครับนะฮะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประหยัดอเนกประสงค์ ใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่า มันไม่สามารถเข้าซอกเข้ามุมได้นะครับ นะฮะแต่ถ้าว่าต้นลำข้างนอกอย่างเงี้ยฮะ ก็สบายครับ ชัวชัวชัวเลยนะครับ แต่ถ้าหลายหลายหลายๆลำก็ ไม่ไม่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นะครับ ทีนี้ เจ้าเลื่อยยนต์ตัวนี้นะฮะ ก็ แรงไหมก็แรงครับ เนี่ย ถ้า ตัดลำข้างนอกเนี่ยนะฮะ ตัดลำข้างนอกอย่างนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าว่าถ้าเราอยากเอาลำข้างในออกนะครับ ก็ ไม่สามารถ เข้าไปตัดได้นะครับ ทีนี้นะฮะ อีกอย่างนะครับสำหรับเลื่อยยนต์นะครับ เลื่อยโซ่แบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเราเอามาตัด ตัดต้นไผ่นะครับ ถ้าเราเอามาตัดต้นไผ่นะฮะ มัน ไผ่มันเป็นมันมีเสี้ยนนะครับ ทีนี้ ข้อเสียก็คือมันจะกินโซ่นะฮะ มันจะกินใบใบโซ่สึกทำให้สึกเร็วนะครับ ไม่เหมือนกับเราไปตัดอ่าพวกไม้ทั่วไปนะครับ ไม้ยูคาหรือว่าไม้อะไรนะครับ ไม้พวกนั้นมันมันก็ จะไม่ค่อยกินใบ ใบเลื่อยนะครับ แต่ถ้าเอาเรามาตัด ตัดไผ่นะฮะ ถามว่าตัดได้ไหมตัดได้ครับ แต่ว่า มันก็จะไม่คุ้มนะครับ มันจะไม่คุ้มนะฮะ เพราะว่า มันอ่ะจะกิน อ่าใบเลื่อยนะฮะเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาพูดนะครับอ่าว่า ลักษณะของเครื่องมือแต่ละประเภทที่ใช้ในสวนไผ่นะครับ ว่ามันยังไงนะฮะ เรามาเริ่มกันที่อ่าเลื่อยยนต์ก่อนนะครับ อ่าสำหรับคนที่ปลูกไผ่นะครับ ไอ้เจ้าเลื่อยยนต์นะฮะ สำหรับสวนไผ่ เหมาะสำหรับอ่าตัดตัด ทำลายล้างนะครับ หมายถึงว่าตัดทิ้งนะฮะ ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งนี่เหมาะสมแน่นอน แต่ อ่าไม่เหมาะกับการตัดแต่งกิ่งนะครับ แต่ ก็แลกมาด้วยนะครับ อ่า ต้องอ่า เสียนะครับเรียกว่ากินไปเรื่อยนะฮะ เพราะไผ่จะกินไปเรื่อยนะครับ อ่า อีกประเภทนะฮะมีดนะฮะ อันนี้ก็เหมาะ กับการ ตัดไผ่ ในประเภทอ่าทำลายล้างคือตัด ตัดทิ้งนะฮะตัดทิ้งไม่เหมาะกับการตัดแต่งแน่แน่นอน เพราะว่า นี่นะครับ แต่ถ้าว่าเราสางแล้วนะครับ เราสางกอแล้วนะฮะ เราสางกอแล้วกอมันโล่งแล้วนะฮะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ทั้งสองอย่างก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ยังมีเหลือ ซอกเล็กที่ อ่า ใบหรือมีดนะครับ มันไม่สามารถเข้าไปในซอกได้นะครับ ทีนี้ นี่ก็อเนกประสงค์นะฮะ เหมาะสำหรับในการตัดแต่งสวนไผ่อย่างแน่นอนนะฮะ ไม่ได้อวยนะครับ ยี่ห้อนี้ก็คือทุกอย่างนะครับเลื่อยชักก็ดีหมดนะครับสำหรับตัดแต่งสวนไผ่นะฮะ คือเหมาะแน่นอนนะฮะอเนกประสงค์ นะครับ นี่ก็เหมาะนะครับ เหมาะนะ ตัดแต่งเหมาะ หรือจะตัด ทิ้งก็ได้นะครับเหมาะแต่ว่าเหนื่อยแน่แน่นอนนะฮะถ้าถ้าปลูกเยอะแต่ถ้าไม่ปลูกเยอะนะครับปลูกแค่ไม่กี่กอนี่ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ สรุป เลยนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่า อ่าเลื่อยยี่อ่าเลื่อยอันไหนฮะดีที่สุดนะครับ แต่จะบอกว่า เราควร ดูหน้างานนะครับ ดูหน้างานของเราแล้วก็เลือกใช้เครื่องมือนะครับ แต่ละอย่างนะครับที่เรามีนะครับ ให้มันเหมาะสมกับงานนั้นๆนะครับ ครับผม ครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวอ่า เจ้า เลื่อยยนต์ตัวนี้ให้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้มาเป็นปีกว่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ใช้มาก็ยังอ่า มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มีแค่เปลี่ยน แค่โซ่แค่นั้นเองนะครับ ยังไม่เคยมีปัญหางอแงใดๆเลยนะครับ สำหรับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องแทนชาวไร่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ